อาเตยสวยโอเค
ระวังน้ำมันข้างล่างนะ
สวยมากๆเลย โกหนุ่มนี่ฝีมือเยี่ยมในการทำหมูกรอบนะคะ
หนังฟูดีนะ
ยกให้โกหนุ่มแล้วหมูกรอบอ่ะ
นี้ก็จะทำหมูกรอบง่ายๆทำด้วยหม้อ ลมร้อนนะครับ เดี๋ยวโกหนุ่มจะล้างหมูทำความสะอาดหมูก่อน แล้วก็ใส่เกลือไปนะครับ ล้างหน่อยนะครับมันจะได้ไม่คาวนะครับเวลาเราไปทำ หนุ่มจะเอาหมูลงมาต้มก่อนนะครับ ใส่เกลือนะครับ น้ำเดือดแล้วนะครับโกหนุ่มจะเอา หมูนะครับ แต่ว่าโกหนุ่มจะเอาด้านหนังลง ต้มมันนะครับ กลับด้านนะครับ กลับด้านนะครับ เนื้อหมูที่ได้นะครับ มาจิ้มนะครับ จิ้มหนัง จิ้มลงไปให้ถึงเนื้อนะครับ ก็ผมจะบั้งเอาไว้เป็นแนวนะครับ เวลามัน กรอบแล้วมันจะได้หั่นง่ายๆนะครับ ครับบั้งลงไปเฉพาะหนังนะ เดี๋ยวเราจะไปแช่น้ำส้มสายชู แล้วก็ใส่เกลือนะครับ อันนี้จะไป ทำให้หนังมันฟูขึ้น
เนื้อสวยมาก
น้ำส้มสายชูนะครับ เทลงไป เราจะแช่หนังมันนะครับ นี่นะ เอาหมูด้านหนังลงนะครับ ไปแช่ไว้ ทิ้งไว้สัก10นาที ด้านนี้นะครับ โกหนุ่มก็เลยโรยเกลือ นิดหน่อย ให้มันมีรสชาตินะครับ ทาให้ทั่ว นี่โกหนุ่มแช่ไว้ประมาณ15นาทีนะครับ เดี๋ยวจะเอาขึ้นมา โรยเกลือฝั่งนี้ด้วยนะครับ พอประมาณนะครับ เรียบร้อย หงายขึ้นก่อนนะครับอย่าเอาด้านหนังลงนะครับ ก็หนูเอาด้านหนังลงก่อน นะครับเดี๋ยวเราไปใส่ในหม้อกัน ใส่เข้าไปเลยนะครับ นี่ก็หนุ่มตั้งไว้ที่200นะครับอุณหภูมิ แล้วก็ ตั้งตอนแรกเราไว้20 นาที เดี๋ยวมาดูกัน อีกแล้วนะครับ เราจะมากลับด้านกันนะครับ โอ้เดือดสวย เห็นไหมครับ แต่ยังไม่เสร็จนะ ก็หนุ่มจะกลับด้านเอาด้านหนังขึ้นนะ จะด้านหนังขึ้นนะครับ โอเค ต่ออีก20 นาทีนะ ความร้อน200เท่าเดิม ก็หนุ่มทำไว้นะ ใกล้ละ ตรงนี้พอดีเลย
อ้าวต่อไปนี้เดี๋ยวจี้เพ็กจะดึงมาให้ดูนะคะ โกหนุ่มทำเอาไว้วันนี้จี้เพ็กไปประชุมเพิ่งใกล้กลับมาบ้าน
ดึงออกมาเลย
อาเตยสวยโอเค
ระวังน้ำมันข้างล่างนะมันมีน้ำมันอยู่ข้างล่างอย่าแทะอย่าตะแคงอย่าตะแคง
สวยมากๆเลย โกหนุ่มนี่ฝีมือเยี่ยมในการทำหมูกรอบนะคะ
หนังฟูดีนะ
ยกให้โกหนุ่มแล้วหมูกรอบอ่ะจี้เพ็กว่าโกหนุ่มนี้นะอันดับหนึ่งถนัดหมูกรอบ ให้ไปเลย10 คะแนน10 คะแนน10 คะแนนโกหนุ่มเก่งมากๆรู้หมูหรือจ่า
กรอบไม่กรอบไม่รู้เดี๋ยวลองมาดู
สวยแล้ว
วางออกมาเลย
นี่โกหนุ่มทำเองนะคะ เก่งมากๆเลยโกหนุ่มถนัดโกหนุ่มถนัดทางหมูกรอบ ยกให้โกหนุ่มเดี๋ยวอีกหน่อยให้โกหนุ่มไปขายข้าวหมูกรอบละ แกทำเก่งมากเลย จี้เพ็กยังยอมแพ้แกหมูกรอบอ่ะ
ชิมดูสักชิ้นนี้พี่เพ็ก อร่อยไหม ไงครับจี้เพ็กอร่อยไหม
อร่อยจริงๆเนี่ยมีน้ำจิ้มมาแล้ว
กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะ
ตอนนี้จี้เพ็ก ทนไม่ได้แล้วทนไม่ไหวแล้ว
กรอบนอกนุ่มในไหม
อืมอืมอืม
ฟังเสียง
อืม อืม
กรอบกำลังดีเลยนะ
กรอบบางนีเนื้อก็นุ่มได้อร่อยจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบนี้
โอเค จบแล้ว
เนี่ยเห็นแล้วอย่าลืมนะคะถ้าคนไหนที่ชอบ ไอเนี่ยของจี้เพ็กแล้วรายการอาหารเนี่ยช่วยกันกด กระดิ่งให้จี้เพ็กด้วยและกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะจี้เพ็กจะหาไอ เมนูอะไรที่อร่อยอร่อยมาฝากกันอีกนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีครับ บ๊ายบาย
อร่อยจริงๆหนุ่มอร่อย